สภาพแม่ตอนนี้นะจ๊ะก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ พรรษานอนอยู่ตรงนี้นะคะน้องพรรษาหรือน้องพุทโธนั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้น้องนี่คือวันที่สามที่น้องอาบน้ำนะคะน้องอาบน้ำครั้งแรกสิบสามสงกรานต์นั่นแหละที่โรงพยาบาลนะคะสิบสี่เมื่อวานแม่อาบให้วันนี้วันที่สิบห้าเดี๋ยวแม่ก็อาบให้อีกทีหนึ่งสระผมด้วยวันนี้ นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวมาแต่งตัวอะไรกันกลางบ้านนี่แหละแล้วก็ค่อยพาขึ้นข้างบนห้อง สักค่ำๆหน่อยเราก็จะอาบน้ำประมาณนี้แหละประมาณสี่โมงห้าโมงเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเนาะก็จะ ให้น้องอาบน้ำก่อนขึ้นไปนอนนั่นแหละวันนึงมันอาบได้แค่ครั้งเดียวอืมคุณพยาบาลบอก แล้วเราก็จะค่อยๆดูแลกันไปนะจ๊ะโดยมีป้าแนนเป็นผู้ช่วยกิตติมศักดิ์ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น <laughs> ช่วยเอาเข้าเต้าด้วยช่วยหยดนมให้ด้วย <laughs> ใช่ไหมปันตาป้าแนนทำป้าแนนทำทุกอย่างให้หนูเลยใช่ไหมโอ้พี่ขี้เกียจ พี่ขี้เกียจ พี่ขี้เกียจเลย เออเดี๋ยวต้องพยายามห่อผ้ากันให้เป็น เนาะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวก็ค่อยๆฝึกกันไปนะจ๊ะน้องพรรษาจ๋า
เพื่อนพี่บอกว่าประมาณสามเดือนจะเข้าที่เข้าทาง
อืมก็เดี๋ยวพรรษาก็สอนแม่กับป้าไปเรื่อยๆนะลูกนะเนาะ ไม่มีอะไรยากหรอกเราก็ช่วยๆกันไป
วิชาเลี้ยงลูก
วิชาเลี้ยงลูก ไม่ใช่จะเป็นแม่ง่ายๆนะแต่ละคนนะแต่เราก็ต้องลองกันดูทำไปเรื่อยๆ การให้นมลูกเป็นสิ่งที่ยากนะเข้าเต้าบางทีเขาหาเต้าเราไม่เจอเรา <laughs> อยู่ตรงนี้ลูกดูดสิ <laughs> เออ
เพื่อนบอกว่าให้เข้าเต้าบ่อยๆแต่น้ำนมก็มา
อืมแน่นอนนมมันมีแต่บางทีเขาหานมเราไม่เจอก็ต้องค่อยๆฝึกไปก็พยายามทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติที่สุดอะไรได้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยไป เนาะแต่เด็กเรื่องเป็นเรื่องเด็กที่ร้องไห้เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนไม่ต้องตกใจแรกๆแม่ก็ตกใจอืมป้าก็ตกใจจะวิ่งไปหาพยาบาลอย่างเดียวตอนแรกๆหลังๆอ๋อเขาร้องเพราะเขาหิวอืม แล้วก็จิปาถะแต่ว่าน้องค่อนข้างเงียบง่ายขนาดโดนฉีดยาโดนเจาะเลือดยังไม่เป็นไรเลย ร้องแป๊บเดียวกลับมาถึงยิ้มละอืมนะจ๊ะก็เดี๋ยวช่วยเหลือกันไปในทุกๆด้าน ขอบคุณทุกคนด้วยที่เอ็นดูน้องมากเลยมีแต่คนเข้ามากดไลค์กด ให้กำลังใจกดแบบอวยพรน้องให้แข็งแรงนู่นนี่นั่นไหนทุนการศึกษาที่หลายๆคนส่งมาให้ด้วยนะคะแล้วก็มาด้วยตัวเองด้วยได้มาสามสี่ซองแล้วขอบคุณมากจริง ไปละ
ไปอาบน้ำกันดีกว่าครับลูก ดูดิ นอนตุ้ยตุ้ยอยู่ ไปแล้วไปไปอาบน้ำกันนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออตื่นตื่นตื่นไปอาบน้ำกัน ไปอาบน้ำกัน
ก็ไว้นั่นแหละเดี๋ยวมาเช็ดตา เออไปลูกไปอาบน้ำกัน ตื่นแล้วเนอะ น้องพรรษา พรรษาครับ โอ้โห พรรษาครับ เราต้องไปอาบน้ำกันแล้วนะครับ ป้าแนนเตรียมน้ำอุ่นไว้แล้วนะครับ ดูนี่เห็นไหมสะดือหนูเริ่มจะได้ที่แล้วเดี๋ยวมันจะหลุดของมันเอง ไป ลุกแล้วตื่นตื่นตื่นก่อนที่รัก ตื่น
ไม่ใช่
ตู้อบ ตู้อบที่มันเป็นอุณหภูมิสิพ่อ เหมือนในครรภ์เหมือนในท้องแม่อย่างนั้นน่ะ
ดูร้อนๆหน่อย
หนูลุกแล้ว ไปอาบน้ำกัน ไปเร็วไปเร็วแม่จะปลุกหนูให้ตื่นจริงๆนะ
มันจะไม่ได้เข้าตู้อบ
พรรษาน้ำหนักตั้งสามพันกว่า
แต่น้ำหนักได้มาตรฐาน
เกินมาตรฐานด้วยซ้ำ อืม ก็แข็งแรงมาก
ไม่ได้มาตรฐาน
ก็แข็งแรงมากพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ สามโล จุดเก้าห้าเลยนะ
เราต้องหาที่ชั่งน้ำหนักเด็กนะ อยากรู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่หาที่ชั่งเลย
<laughs> อืมไปไปเร็วตื่น ตื่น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 
แต่เดี๋ยวพอไปฉีดวัคซีนหมอก็ต้องให้ชั่งอยู่ดีนะ
ใช่ อาจจะลดลงเพราะว่าเด็กกินนมน้อยลง
ค่อยรอลุ้นตอน สองเดือนไหม
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวไปฉีดวัคซีน
น้ำหนักเท่าไหร่ ก็ถ้าตัวใหญ่ขึ้นยังไงก็น้ำหนักขึ้นแหละ
ใช่ แต่ตอนนี้หนูต้องไปอาบน้ำลูก เร็ว
จะเอาจริงๆเลย